มาดูกรองน้ำมันเครื่องกันนะคะ ตัวนี้เป็นกรองน้ำมันเครื่องของ Mazda Mazda E สองพันเจ็ด นะคะ ตัวนี้ Number นะคะ ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้อีกทีหนึ่งนะคะ เปิดดูเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ อ่า MAZDA E สองพันเจ็ด ถึง สามพัน นะคะ Number ค่ะ ถ้าเป็นเครื่องนอกก็จะดูยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าพัน Number อาจจะไม่ตรงกันนะคะ อันนี้เกลียวดูเกลียวกันก่อนนะคะ มองเห็นชัดไหมเอ่ยพยายามให้ดูนะคะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวนะ เช็ดนิดนึง เกลียวประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาดูหน้าแปลนค่ะ รูก่อนนะคะ รูประมาณ รูประมาณยี่สิบ ยี่สิบสามมิลนะคะ รูโดยประมาณประมาณคร่าวๆนะคะ เพราะว่าไม่อยากเจาะพลาสติกลงไปนะคะ เพราะว่าถ้าเจาะพลาสติกลงไปนี่จะทำให้สนิมขึ้นได้นะคะ ความชื้น โดนความชื้นนี่ไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนหน้ากว้างทั้งหมดอยู่ประมาณอยู่ร้อยหก ร้อยหกมิลนะคะ แล้วก็ส่วนนี้นะ เดี๋ยววัดตรงนี้ให้ค่ะ ตรงนี้นะ หกสิบสี่มิลค่ะ อยู่ที่หกสิบสี่มิล ความยาว ความยาวทั้งหมดนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ อยู่สิบ ประมาณ สิบห้าจุดเจ็ด มิลนะคะ นี่ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ